ดูดวง สิบสอง ราศีประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม สองห้าหกหก ราศีมังกรในวันนี้ ช่วงเช้าอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่พอเที่ยงไปแล้วทุกอย่างจะราบรื่นและประสบความสำเร็จดี สำหรับท่านใดที่เจรจาเรื่องสำคัญ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ด้านการเงิน การเงินมีใช้จ่ายสะพัดดีมากค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม วันนี้การงานของคุณจะมีปัญหาบ้าง มีเรื่องหงุดหงิดกวนใจบ้าง หรือบางท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องดวงตา หรือเกี่ยวกับเรื่องต่อมต่างๆในร่างกาย สำหรับท่านใดที่เจรจาเรื่องสำคัญวันนี้อาจจะยังไม่ได้รับข่าวดี ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน วันนี้คุณจะทำการงานสิ่งใดจะประสบความสำเร็จและราบรื่นดีมากค่ะ และมีความสบายใจ เกี่ยวกับด้านบริวาร จะทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจและสบายใจดี หรือบางท่านก็มีงานใหม่ๆเข้ามา หรือบางท่านก็ไปในสถานที่ใหม่ๆ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษ ท่านใดที่ต้องเดินทางติดต่องาน อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ทุกอย่างก็จะสำเร็จดีค่ะ ด้านความรักชาวราศีเมษช่วงนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ก็ควรระวังการลักซ้อนลักแทรกนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภ วันนี้การงานของคุณจะเยอะมาก มีสิ่งที่ต้องทำเยอะแยะก็วางแผนให้ดีค่ะ การติดต่อประสานงานต่างๆ ก็จะสำเร็จราบรื่นดี ดูดวงชาวราศีเมถุน วันนี้คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณแพลนเอาไว้ ก็จะสำเร็จราบรื่นดีค่ะ หรือบางท่านก็มีการเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่ค้างคาอยู่ให้สำเร็จ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ วันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย และต้องใช้ความระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะคะ หรือท่านใดที่มีลูกก็จะวุ่นวายหรือหนักใจเกี่ยวกับเรื่องลูกบ้าง หรือบางท่านมีลูกน้องบริวารก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจ หรือบางท่านมีรถก็อาจจะต้องซ่อมรถ สักเที่ยงไปแล้วทุกอย่างก็จะคลี่คลายออกไป ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์ ช่วงเช้าก็จะราบรื่นดี แต่ว่าพอสักช่วงเที่ยงไปแล้วอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดกวนใจหรือไม่ค่อยสบายใจ หรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึก หดหู่ใจก็เป็นไปได้ ด้านสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตา ไขมันและคำพูดคำจา เจ็บปากเจ็บคอ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน ช่วงเช้าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานต่างๆ หรือคนรอบข้างอาจจะกดดันคุณ แต่พอสักเที่ยงไปแล้วทุกอย่างก็จะคลี่คลายออกไปและมีความสุขใจมากขึ้น การเจรจาเรื่องสำคัญต่างๆ เรื่องงานต่างๆ ก็จะราบรื่นมากขึ้นค่ะ ด้านความรัก สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ความรักอาจจะลดน้อยถอยลงไป สำหรับคนโสด ช่วงนี้คนที่คุณถูกใจอาจจะต้องห่างกัน การเงินมีรายจ่ายเยอะมากค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุล คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือตัดสินใจลงทุนอะไรบางอย่าง หรือบางท่านก็มีการซื้อทรัพย์ ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้คุณจะตามใจคู่ของคุณมากสำหรับคนโสดให้ดูให้ดีก่อนอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มอะไรมากมาย การใช้จ่ายต้องระมัดระวังคำนวณให้ดีนะคะ ด้านสุขภาพเจ็บปากเจ็บคอเป็นหวัดเป็นไอ และดวงตาและไม่สบายได้ง่าย ดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิก วันนี้คุณจะมีจิตใจที่สงบเย็นลงมากขึ้น คิดได้ปลงได้และการทำงานของคุณก็จะราบรื่นมากขึ้น ด้านการเงินมีสิ่งที่คุณต้องจ่ายเพียบ วางแผนให้ดีนะคะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ความรักของคุณอาจจะลดน้อยถอยลงไป หรือคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วย หรือคู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางไกลสำหรับคนโสดช่วงนี้ความรักควรจะเว้นวรรคไว้ก่อน อย่าคิดมากฟุ้งซ่านมากจนเกินไป ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จ และแนะนำว่าให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำจิตใจให้มีสมาธิค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู ท่านใดที่ลุ้นและรอฟังข่าวดีอยู่ วันนี้คุณก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดี และได้รับความสำเร็จเจรจาการงานสิ่งใดก็จะราบรื่นดีมาก แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางในช่วงเช้า ท่านใดที่มีลูกอาจจะห่วงลูกเป็นพิเศษ ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่เติมความหวานให้กัน หรือเป็นช่วงเวลาที่ปรับตัวและทำดีต่อกันสำหรับคนโสดช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ